สวัสดีครับ วันนี้ตะกั่วจะพามาแนะนำ การเช็คน้ำมันเครื่องเบื้องต้นนะครับ จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันนะครับ แรกนะครับ เราก็จะมาที่ ช่องน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะดึงน้ำมันเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็จะดึงขึ้นมา เราก็จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ เช็ดไปที่ก้านน้ำมันเครื่องนะครับ เช็ด ครับสะอาดแล้วขั้นตอนที่สองเราก็ แหย่เข้าไปอีกทีเดียวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็ดึงออกมา แล้วเราก็ดูน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องยังใสสะอาดอยู่หรือเปล่า ถ้าน้ำมันเครื่องยังใสสะอาดอยู่ แล้วมันยังอยู่ใน ช่อง รูหนึ่งกับรูสองเนี่ยครับ ก็ถือว่าน้ำมันเครื่องเรายังโอเคยังปกติดี เราก็จะยังไม่ต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนนะครับ หรือถ้าทางที่ดีเราก็ควรเข้าศูนย์เปลี่ยน ในระยะ เวลา หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ควรจะเข้าเปลี่ยนทุกครั้งตามศูนย์บริการเลยครับผม ผมก็จะขอฝากคลิปทริคเล็กๆน้อยๆนี้ไว้นะครับ ยังไงก็ขอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ได้ไหม